ปลาทูปลาทูค่ะ ตอนนี้หมดแล้วนะคะ ปลาทูปลาทูค่ะเห็นไหม ถ้าคนนี้เราจะได้เยอะนะ
โอ้ย
จ้า เอาเผ็ดไหมลูก
นิดเดียว
เผ็ดน้อยแต่เผ็ดนะ นะถ่ายวิดีโอคุณแม่
ของหมดแล้ว
แม่
ไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรเลย
ของหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ พบกันได้ที่ราชมงคลนะคะ วันอังคาร อังคารพุธพฤหัสค่ะ โปรโมทกับโปรโมท ปลาทูปลาทูค่ะ นี่ค่ะ คุณลูกคะ
นี่ค่ะคุณลูกค้า
อันนี้มาด้วยกันใช่ไหมคะ ด้วยกันใช่ไหมคะ ต้องมาเร็วๆลูก อันนี้ไม่เอาผักนะคะลูก นี่ถั่วสองอย่างนะคะ ถ้าอยากได้ของที่สุดลูกต้องมาเร็วๆ
แล้วหน้าเราตอนนั้นเราเต็มเนาะ
ค่ะ ปลาทูปลาทูค่ะ ตอนนี้หมดแล้วนะคะ ปลาทูปลาทูค่ะเห็นไหม ถ้าคนนี้เราจะได้เยอะนะ ปลาทูจ้า คนนี้ผักไม่เอานะคะ เน้นปลาทูค่ะ นี่ค่ะ ใส่จุกๆค่ะ
น้องบอก
จ้า
โอ้ย
จ้า เอาเผ็ดไหมลูก
นิดเดียว
เผ็ดน้อยแต่เผ็ดนะ ยิ้มเลยสิเรากุ้มกลิ่มกุ้มกลิ่ม อันนี้เผ็ดน้อยนะคะ ขอถ้วยหน่อยจ้าขา จ้าเดี๋ยวแม่เอาให้นะจ๊ะลูก
ผักรองอ่ะ ผักรองไหม
เอาจ้า ประกาศข่าวด้วยจ้า
นั่งข้างละกินเลย
ได้จ้า
จะไม่ถึงข้าง
ฮึบฮึบจ้า
จะมาซื้อกระตามเลยนะ
นี่จ้า ยังไม่เสร็จนะคะ อันนี้คือหน้าตาของคนไม่เอาผักนะคะ เราบอกแล้วไงเราบอกแล้วไง ขอบคุณนะคะคุณลูกกด TikTok ติดตามคุณแม่นะ แล้วเดี๋ยวมาวันหลังคุณแม่แถมให้อีก แต่ว่าคุณแม่จะมาแค่เสาร์อาทิตย์นะคะ TikTok ค่ะ TikTok ค่ะ TikTok นี่ค่ะ ช้อนหมดลูก แรงมากเดี๋ยวก่อนค่ะคุณลูก เดี๋ยวแม่ไปหาให้เพราะเราจะกินตรงนี้ใช่ไหม เอาเหยียบจ้า
ตอนนี้หาได้อยู่
แม่จะหาให้ค่ะ ขอใครใครก็ให้ค่ะ
ปวดหัวแทน น่ายืมมากเลย
แม่ขอแต่งหน้าก่อนได้ไหมอ่ะ
<laughs>
เช็ดก่อนเช็ดก่อนเลย
อันนี้ขายยังไงบ้างอะครับ
อ๋อขายชุดละ60 บาทค่ะใส่ได้ทุกอย่างนะคะ ปกติเราจะมีถั่วมีหอม มีผักชีฝรั่ง มี สะระแหน่แล้วก็มีแครอท
อื
มีไข่มีไก่ยอ
ม
มีแคบหมู มีปลาทูตัวใหญ่ค่ะ ที่สำคัญคือปลาทูตัวใหญ่ของเราค่ะ
ครับ อ๋อ
รับรองค่ะ อร่อยขึ้นชื่อค่ะ
ตอนนี้หมดเกือบทุกอย่างเลยนะครับ
หมดค่ะ พอดีว่าแม่ค้าสวย ของก็เลยหมดเร็วค่ะ
อ้าว
แต่คนอื่นเขาหมดก่อนแล้วนะคะ
<laughs>
แม่ค้าเพิ่งหมดค่ะ
อืม
บังเอิญว่าเอามาเยอะกว่าคนอื่นเขาค่ะคุณลูก
ครับ